ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม โอเคนะผมก็อย่างที่เห็นนะผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับนี่คือแตงโมนะแล้วก็นี่ไข่พญานาคสเปโร่กับตันบาสีดากอนไฟ ประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทแล้วก็แบบสองบาทนะผมวันนี้เราจะมาจุดใส่แตงโมของเราให้ดูกันนะผมนี่ฮะ โอ้นี่ชุ่มฉ่ำกันเลย เพิ่งได้มาสดๆนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมเดี๋ยวเราจะขอลองด้วยประทัดไข่พญานาคเนาะเดี๋ยวเราเผาก่อนนะผมอ่ะ เดี๋ยว ย้ายประทัดไอ้พวกนี้ก่อนอ่ะ นี่ ผมคิดว่าไม่ถึงแบบหนึ่งบาทแบบสองบาทครับผมแบบหนึ่งบาทก็น่าจะเหลือแบบตุ้มตั้มแล้วนะผมอ่ะ อันดับแรกนะผมเดี๋ยวเราขอ เจาะรูก่อนเลยนะฮะมา เฮ้ย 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 โอเค อืมพอไหมโอ้โหดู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  โอ้แตงโม ดูฮะ อืม นี่นี่เป็นไงแตงโมสดๆเลยนะกินกินให้ดู กินได้ครับ เพิ่งซื้อมาลูกสามห้าเลย โอเค มาครับผม ไข่พญานาคของเรา เอาแค่หนึ่งลูกก่อนเนาะ อ่ะ โหมันลึกเกินว่ะ มันลึกเกินฮะไม่เป็นไร มา โอเคพร้อมกันแล้วมากันเลย โอเค นี่ แตงโมของเราตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นสี <laughs> สีดำแล้วเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเราขอย้อมอีกลูกหนึ่งนะฮะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห เอาออกมาครับผม โมของเราเละแล้วนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเรามาจัดด้วย ประทัดสเปโร่กันเลยนะครับ ดูโอ้โห อ่า โอเค นางโอ้โห เริ่มมีรอยแล้วนะดู โอ้โดนกระทบอยู่ครับผมอ่ะ รอบนี้ กับตันบาปกับตันบาปกับตันบาป <laughs> มันจะเล่นหน่อยนะโอ้เมื่อกี้น่าจะลองไอ้กับตันบาปนี้ก่อนเนาะ โอเค โอเค อ้าว โอ้โห อ้าว โอ้โห ตกใจหมดคิดว่าไม่ติดนะครับแต่ก็ติดอยู่นะ นี่ รอบนี้นี่ครับผม สีดากอนไฟของเรา เดี๋ยวมาดูกันสามต่อ ลองเจอสามต่อหน่อย เฮ้ยโย นี่นี่นี่ อืมจะเป็นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย อืม นี่ โอ้นี่ยาวนะครับผมก็เลยเราสามารถลงไปลึกๆได้อยู่อ่า มา เฮ้ยโย สองนัดว่ะพี่น้องจริงๆต้องสองสามนัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาใหม่ครับผม นะฮะมา เฮ้ย นั่นก็คือแบบหนึ่งบาทนะครับผมนี่ฮะแล้วก็แบบสองบาทครับผมใส่สองบาทลูกใหญ่แบบนี้ปึ้งอ่ะหนึ่งบาทแบบนี้อ่า โอเค โอ้โหสองนัดอย่างเดียวว่ะ เอาใหม่นะ เฮ้ย ตุ้ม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 โอ้ยสองหรือว่าสามวะ น่าจะสองนัดนะ เฮ้ย มา มา โอ้ นั่นนี้ดวงข้างล่างว่ะดูดิพี่น้องดูดิ โอ้ ดูแตงโมของเราสิครับ พี่น้องฮะ โอ้โห ไม่เหลือแล้ว รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาขอจัดด้วยประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทกันเลยนะครับ เอาท่าไหนดี โอ้ดูดิ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับผมอย่าไปทำตามนะมันอันตรายมากเลยนะผมมา โอ้ แตงโมของเรายังไม่เละนะแต่มันจะมีฝั่งที่แยกมาแบบนี้นะ นี่ไง อ่ะ โอ้โห ดู <laughs> พี่น้องฮะ รอบนี้โอ้ประทัดของเราเปื้อนหมดแล้ว รอบนี้คว่ำยังไงดี ไม่ต้องคว่ำแล้วเนาะ แบบสองบาทนะครับผมอันนี้คือแบบสองบาทนะฮะ มาดูกันเลย โอ้โหพี่น้องฮะนี่ฮะ แรงสั่นสะเทือน ประทัดลูกบอลแบบสองบาทแต่ก็ไม่ได้แตกเป็นชิ้น ขนาดนั้นนะ ก็ โอเค ผมว่าต่อไปนี่คือผมไม่ต้องลองประทัดแบบเล่นๆแบบนี้แล้วเนาะแบบเอาแบบหนึ่งบาทสองบาททีเดียวเลยน่าจะดีหรือเปล่าเนาะโอเคนะผมใครชอบคลิปนี้ผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะผมท้ายที่สุดเนี้ยผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ